ถามทุกวัน ว่ายัง
ก็อัลบั้มชุดที่2นี้ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านตัววง แล้วก็ในด้านโชว์บางอย่างนะครับแต่ว่าก็ขอขอบคุณน้องๆแฟนเพลงทุกคนที่ยังให้กำลังใจพวกเราเป็นอย่างดีตลอดเสมอมาตั้งแต่ชุดแรก
ครับ
ชุดนี้ก็พวกเราถึงแม้ว่าจะทำงานกันนานใช้เวลานาน แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มที่เป็น masterpiece ของพวกเรา ทั้ง 10 เพลงถือว่าเป็นเพลงที่พวกเรากลั่นกรองมาจากความรู้สึกกลั่นกรองมาจากสิ่งที่เราได้พบได้เจอประสบการณ์ในการทำงานมา ก็อยากให้ทุกคนลองซื้อหาลองฟังดูแล้วก็เผื่อใครมีโอกาสจะได้แบบ ซ้อมร้องเพลงในอัลบั้มแล้วก็ไปร้องกับพวกเราไปจอยกับพวกเราได้ไม่ได้มีแค่ซิงเกิลที่ปล่อยมานะครับ
ครับ
มีเพลงที่อยู่ในอัลบั้มซึ่งเพลงเพราะๆเพลงดีๆเนื้อหาดีๆเยอะแยะหลายเพลงครับลองฟังดูนะครับ
ครับแจ็คครับ
ครับฝากคอนเสิร์ตที่จะมาถึงแล้วกันครับ
ครับ
วันที่ 30 มีนานี้ครับที่
ครับ
M Theater ถนนเพชรบุรีครับ
ครับผม
เราจะขนเพลงทั้งอัลบั้ม 1 และ 2 ของพวกเราไปเล่นก็ติดตามรายละเอียดได้นะครับใน Facebook ของพวกเรานะครับ Better Weather นะครับพิมพ์ในช่อง search นะครับติดกันครับผม
ครับผมก็สุดท้ายแล้วครับผมอยากขอบคุณช่อง Pop อีกทีฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงของ Better Weather มากๆครับเพราะว่ามันมีหลายๆช่วงเวลามากที่เรา3คนรู้สึกท้อใจแล้วก็รู้สึกหมดหวังรู้สึกมันไม่น่าจะรอดไปได้ในหลายๆเรื่องฮะแต่ว่าทุกวันตอนนี้ เราสามารถ กลับมาได้แล้วอะไรเงี้ยฮะก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มนี้อยากจะให้ทุกคน ก้าวไปกับพวกเราฮะ Better Weather ไปกับพวกเราขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการฟังเพลงของพวกเราครับฝากไว้ด้วยครับ
รักไม่จบที่ตรงนี้อยากให้เธอรู้ว่ารักฉันไม่ห่าง ต่อให้ไกลแค่ไหนลมฝนโปรยบนหนทางสิ่งดีในหัวใจ